ครับสวัสดีครับพี่น้องผม มาตตลาดนัด มาเบิ่งหัวใดหยังแหน่ครับ ได้พริกปิดกวนแล้ว มาเครื่องโลบ่ เครื่องโลร้อยหนึ่งสำหรับผู้ขี้ข้านปิดกวนเขาเจ้าว่าเผ็ดคักเผ็ดแหน่เผ็ดฮอดกวนครับรับประกันเผ็ด เราก็ได้อัน ได้ เนื้อหมู เนื้อหมูมาสองโลครับ หมูบ่เทือนเด้อโลละร้อยเศร้า อันนี้ปลาแดก ปลาร้าเนี่ยครับ เราก็ได้ ได้บะเขือ มะเขือสองถุงครับถึงมาปลูกกินน้อยๆครับถุงละสิบบาท อันนี้ได้ถุงเท่าครับแล่นออกกำลังกายซื้อถุงเท้าสองคู่ครับคู่ละเศร้า กันแรกใส่ ใส่กันหนาวก่อนนะครับใส่นอน นี่ยังตรง
โอเค
กางเกงไว้เล่นออกกำลังกายครับตัวละร้อย เอาอันนี้คือบริสร้างให้มาแต่ใส่นี่ <laughs> กางเกงคุณเลขาเจ้าบาท
ร้อย
หนึ่งร้อยบาท เอา ของแถมครับ ถุงมะกะติก ถุงหูหิว หวดไม้ไผ่ครับ ร้อยเดียวร้อยเดียว ก็ได้สักนี่ครับไปตลาดหาซื้อ ของใส่ของกินครับอืมมีพริกมีเนื้อหมูมีต้นบะเขือมีปลาแดกอืม กางเกงถุงเท้าหวดเอ้า ตลาดนัด ประจำอำเภอแก้งสนามนางเด้อตลาดนัดเก่าแก่มากกว่าสามสิบปีแบบนี้ ตามที่จำได้ก็ประมาณรุ่นรุ่นถ้าเป็นเบ้าซ้ำหน่อยพุ่นละก็เจ้ามา เปิดครั้งแรกตลาด นี่จ้างหมอลำมาพุ่นเด้ตะก้อนน่ะธรรมดาเด้ สมัยเป็นจริงอำเภอแก้งสนามนางอยู่พุ่นนะครับผม อันจำว่าผิดกับพศยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ น่าจะสามสิบกว่าปีเกือบจะสี่สิบปีครับตลาดวันพุธครับผม อ๋อ